นี่ครับบีบีกันครับจัดส่งลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากนะครับอันนี้เป็น MK1 Carbine นะครับปืนยาวนะครับอันนี้สวยงามมากนะครับเบามากนะฮะพกพาง่ายเป็นระบบแก๊สนะครับผมอันนี้ก็เป็นพร้อมเล่นเนาะจะแถม แก๊สหนึ่งกระป๋องเลยนะครับผมใหม่ๆนะฮะแล้วก็อันนี้ลูกบีห้าร้อยนัดลูกแก้วร้อยลูกเหล็กเอ่อลูกเหล็กร้อยแล้วก็เป้าสิบแผ่นนะครับอันนี้ก็กล่องในกล่องก็จะมีนี่นะฮะแต่คู่มือบริษัทตอนนี้ รุ่นนี้ก็ท่อกระบอกนี้ส่งมาไม่มีแคตตาล็อกกับไอ้โปสเตอร์ให้นะครับก็บอกลูกค้าไปแล้วเพราะว่าพูดตามตรงเนาะนี่ก็ใช้ประแจเหมือนจะปรับนะครับขันแล้วก็นี่มีลูกให้นะครับแต่เราก็แถมให้เยอะแล้วครับผม มันก็แถมให้นี่หน่อยครับก็ตามนี้นะครับไม่คือได้แบบไหนมาก็ส่งแบบนั้นก็ต้องคุยกันก่อนเนาะเพราะว่าเราจะต้องบอกตามจริงนะมันถ้าเกิดได้มาผมต้องให้ทุกครั้งตลอดที่เคยเห็นรีวิวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมทดสอบนิดหน่อยเองนะครับเราจะไม่ทดสอบมากนะฮะไม่ต้องกลัวของบอบช้ำมากนะครับ ถ้ามันอาการยิงไม่ออกไม่ดีเราก็ไม่ส่งให้นะครับแต่ถ้ามันยิงออกดีก็คือปกตินะครับ นะครับผมก็อย่างนี้แหละฮะค้าขายแล้วเราตรงไปตรงมาเนาะ แต่ปกติก็ยิงตรงนี้นะใส่ นะครับสักสองนัดสามนัดก็พอละไว้สมาโอ้โหนะครับพอดีมันนึกไปหน่อย ต้องอัดเข้าไปตรงค่อยๆโอเคนะครับตามนี้ อ่านะครับ ก็คือ ก็ตามนี้แหละครับผมก็เอาตรงๆกันไปนะครับไม่มีอะไรครับนะฮะ เติมแค่นิดหน่อย เดี๋ยวผมก็ปล่อยทิ้งนะครับผมต้องห่วงครับ นะครับก็ดีทุกอย่าง perfect นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับมันต้องลองนะครับไม่ลองก็ไม่ได้เดี๋ยวเกิดดีถ้าคือลองเรายิงดีก็คือปกตินะครับไม่ต้องว่าซีเรียสว่าไม่ดีอะไรนะฮะก็ลูกค้าไม่ได้มาซื้อที่ร้านเลยนะครับมันก็จะยากไม่ได้มาเห็นกับตาแต่เราทดสอบให้เห็นในรีวิวนะครับชัดๆอันนี้ก็ถ้าล็อกนี่ยิงไม่ได้ฮะถ้าไม่ล็อกนี่ยิงได้นะฮะโอเคนะตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ยิงไปเลยนะครับผมแม่นนะครับ ไม่มี blowback นะครับ นะครับ นะครับให้แรงด้วย
อืมแม่น
เนี่ยสามนัดโอเคนะแม่นเลยนะฮะโอเคนะน่าเล่นนะครับผมก็จัดส่งตามจริงนะฮะ สนใจรุ่นไหนก็ทักมาเนาะ <laughs> สินค้าเราก็มีเยอะนะครับมีตามนี้ฮะก็ถูกใจรุ่นไหนก็ทักมาวันนี้ก็ลองลูกโม่กับอ่านี่นะฮะ ที สองสองศูนย์เลยเนี่ยครับแล้วสองสองหกครับ ก็สวยงามฮะแล้วนี้ก็เป็นสอง magazine นะครับสอง magazine สอง magazine มาใหม่ของ เค เจ Work เนี่ย ถ้าสนใจทักมานะครับผมเราจัดส่งจริงผมก็ตามนี้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับดีจริงก็ตามเนี่ยคือนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะก็ไงสนใจทักมาแล้วเราจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงนะไปแชร์ติดตามติดตามด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ